หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการทยอยอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมของเกม One Punch Man World นะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยตู้ทัตสึมากิเนี่ยก็เหลือเวลาอยู่แค่ประมาณ 15 วันเท่านั้น แล้วก็มีข่าวว่าทางฝั่งของ Atomic Samurai เนี่ยก็จะเข้ามาต่อจากตู้ทัตสึมากิด้วยนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยที่ชอบตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะเก็บตั๋วกาชาหรือว่าเก็บเพชรไว้เพื่อที่จะเตรียมเปิดได้เลยนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคนที่ยังเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยผมก็จะมาแนะนำในส่วนของการดันพลังตัวละครนะครับผมว่าดันยังไงเนี่ยให้ ID ของเราเนี่ยเติบโตได้ไวมากขึ้นนะครับจะได้มีพลังตรงนี้เนี่ยเอาไว้ใช้เคลียร์คอนเทนต์ต่างๆได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลงไปตีบอสหรือการหาเหรียญกาชาต่างๆนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยมีบอกแน่นอนนะก่อนมาชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ในส่วนของเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นะครับ นอกจากเรื่องของเลเวลตัวละครหลักของเรานะครับผม ก็คือเรื่องการอัพเลเวล rank เนี่ยแหละครับ มันจะช่วยเรื่องของการดันพลังได้เยอะมากๆ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลเวลเยอะมากขึ้นนะครับ มันก็จะปลดล็อกพวกคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยให้เราได้อัพตัวละครด้วยนะ และสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คงจะเป็นในส่วนของการเพิ่ม limit rank เนี่ยแหละครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเรา rank เยอะมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะช่วยในการอัพเลเวลตัวละครเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลเวลฝั่งพวกเจนอสฝั่งพวกซอมบี้แมนอะไรพวกนี้มันก็จะช่วยอัพด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยที่ผมยังไม่สามารถเลื่อนขั้นได้นะครับ เนื่องจากว่ามันเนี่ยยังปลด rank ขึ้นระดับ 7 ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าขึ้นได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะอัพเพิ่มต่อไปอีกเป็น 80 90 ไปถึงเลเวล100นู่นเลยนะครับ ถ้าใครที่ขยันขยันหน่อยเนี่ยก็แนะนำว่าให้มาทำตรงเนี้ยเพิ่มไปก่อนเลยนะ ในส่วนของวิธีการทำนะครับ มันก็จะง่ายมากเลยก็แค่เข้ามาที่โอเปอเรเตอร์ตรงนี้นะครับ ไปที่คำขอเนี่ย มันก็จะมีคำขอฉุกเฉินให้ ถ้าใครขยันหน่อยเนี่ยน่าจะแป๊บเดียวแหละครับ ก็น่าจะเคลียร์ตรงเนี้ยได้หมดเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีขึ้นระดับ rank 8 rank 9ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะยากขึ้นตาม step ไปนะ อันนี้ก็ต้องบอกตรงว่ามันก็เริ่มยากขึ้นแล้วนะครับ rank 7เนี่ย ถ้าใครทำพลังได้น้อยลงเนี่ยอาจจะไม่ผ่านได้นะครับ เรื่องต่อไปนะครับก็คงจะเป็นในส่วนของศักยภาพ แล้วก็พวกการอัปเกรดทั่วไปของตัวละครนะศักยภาพเนี่ยก็คือการเลื่อนขั้นอัพดาวนะครับ ยังไงซะมันก็ต้องมีตัวซ้ำอะนะ ถ้าใครที่เป็นสายเติมอยู่แล้วก็เปิดหาน่าจะเก็บดาวได้ครบอะครับ อัพดาวมันยากสำหรับพวกสายฟรีแล้วก็สายเติมน้อยอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดตรงนี้ออกไปได้เลยนะ ก็จะมีในส่วนของตาผลงานเนี่ยแหละครับที่เราต้องหาใช่ไหมเพื่อที่จะเลื่อนขั้น rank ให้มาถึงตามระดับที่เขาต้องการได้ สมมุติว่าผมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ rank 5ใช่ไหมครับ ของผมเนี่ยสามารถเลื่อนได้สูงสุดเนี่ยถึง rank 7เลยนะ อันนี้ก็ต้องมาดันตรงนี้ให้มันเรียบร้อยด้วยครับ ทุกตัวละครเลยนะ ถ้าตรงไหนขาดก็รีบมาลงด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งใกล้ๆกันก็จะเป็นทางฝั่งของ Impression Armor ก็คือตัวชิปนี่แหละครับ ถ้าเราใส่ชิปครบทั้งหมด 3 เซตนะ ไม่ว่าจะเป็นระดับ R SR แล้วก็ SSR นะครับสำหรับตัวละครระดับ SSR นะครับผม ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าคุณผู้ชมที่เป็นสายเติมนะครับ ก็ ใส่ตัวเซตที่เป็นระดับ SSR ไปเลยก็ได้ แล้วก็บวกดาวของตัวชิปมันเนี่ยให้ถึงระดับ 6 ดาวให้ได้นะครับ มันก็จะได้สถานะที่สูงขึ้น แต่ถ้าใครไม่ไหวจริงๆ ก็ไปดูทางฝั่งของพวกไอ้ตรงนี้แหละครับ skill ที่เรากดใช้ตอนที่เข้าไปตีบอสอ่ะเราสามารถเลือกได้นะว่าจะสวมใส่เซตไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าผมอยากจะได้ฮิวเลือดเยอะ ผมก็กดสวมใส่ตรงนี้ไปได้เลย แต่ถ้าผมอยากจะได้ในส่วนของการตีเกราะแตกบอสได้ไวเนี่ยก็ใส่ตรงนี้ครับไอ้ skill เนี่ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เวลาเข้า fight บอสทีไรเนี่ยกด skill นี้ไปปุ๊บเนี่ยครับมันตีเกราะบอสแตกได้ไวมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวละครไหนมี skill นี้อยู่นะครับแนะนำว่าให้ใช้ไปก่อนเลยนะ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ One Punch Man World กับทางร้าน Easycard อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ รวมไปถึงทางด้านของ memory แล้วก็เจตจำนงด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถหา memory ยังไงได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวค่อยซอยย่อยอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม ในส่วนของ memory เนี่ยมันก็จะมีระดับบอกนะครับว่าระดับเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง ของผมเนี่ยมันสามารถอัพระดับได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7 ไง เพราะว่า rank ผมเนี่ยอยู่แค่ 7 มันก็อัพสถานะขึ้นตาม rank อะครับ มันจะมี 1 2 3 4 สีม่วงสีเขียวเนี่ยก็คือระดับสีของความ rare นะ ยิ่งถ้าเกิดว่าใส่สีทองไปได้สีส้มเนี่ยครับมันก็จะยิ่ง rare มากขึ้นอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เราสามารถดูได้นะว่า stat เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ใส่ให้ตรงจุดก็พอละ แล้วก็จะขัดเกลาก็ได้นะครับ ว่าเราอยากจะได้สถานะตรงไหนเพิ่มเนี่ยก็มานั่งขัดเกลาเอา หรืออยากจะเปลี่ยนตรงไหนเนี่ยก็สามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับ และในส่วนของเจตจำนงก็เหมือนกันนะครับ เจตจำนงนี่ไม่สามารถขัดเกลาได้ แต่สามารถดูได้นะว่ามันใส่ตรงไหนแล้วมัน work นะครับ อย่างผมเนี่ยซอมบี้แมนมันต้องการ crit rate ใช่ไหมล่ะ ก็ใส่ให้กับตัวละครซอมบี้แมนไปก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องดูว่ามันมีทั้งหมดเนี่ยกี่ชิ้นนะครับในนี้นะ วิธีการหา memory เนี่ยก็ไม่ยากนะครับ ก็แค่วิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนักวิจัยฮีโร่เนี่ยครับก็จะอยู่ตรงนี้นะ เราจะสามารถทำการแยกชิป หรือว่าแลกก็ได้นะครับ ในการสุ่มเจตจำนงนะ มันก็จะใช้ตรงเนี้ยประมาณ 100 ชิ้นในการสุ่ม โอกาสที่จะสุ่มได้เนี่ยก็มีตั้งแต่เลเวล1ยันเลเวล3เลย สามารถเลือกได้เนี่ย1อันเลยนะ เนี่ยผมก็สุ่มได้ แต่ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกครับ rate มันแย่หน่อย มันได้ทีนึงก็สีฟ้า สีทอง สีม่วงก็ไม่ค่อยออก แล้วก็ในส่วนของ memory เนี่ยก็มาที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถแลกหรือว่าผสาน memory ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกว่าให้ผสานกับแยก memory ถ้าเกิดว่าใครไม่ใช้อันไหนเนี่ยกดแยกไปได้เลยครับ เพื่อเอาชิปตรงนี้นะ แล้วเราเนี่ยก็มาผสานตรงนี้อีกทีหนึ่งถ้าเป็นสุ่มเนี่ยครับ มันจะใช้ชิ้นส่วนตรงเนี้ยน้อย แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง 5 ช่อง 6 อะไรพวกเนี้ย มันก็จะใช้เศษมากขึ้นนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ แล้วก็จะมีชุดประสานด้วยว่าเราอยากจะเอา rank ไหนนะครับ ของผมเนี่ยมากสุดมันคือ rank 7ไง ผมก็ต้องใส่ให้กับตัวละครที่อัพ rank เนี่ยขึ้นไประดับ 7 แล้ว ก็กดยืนยันตรงนี้ครับ มันก็จะใช้ทั้งหมด 540 แต้ม เห็นไหมครับ มันใช้เยอะนะ แต่ถ้าเกิดเราจะสุ่มเนี่ย มันก็ใช้แค่ 360 เอง แต่มันจะออกตรงไหนก็ได้นะครับผม อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือร้านค้าของสะสม ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยเก็บของสะสมทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เพื่อที่จะเอามาแลกในร้านค้าได้ สมมุติว่าผมเนี่ยอยากจะแลกของสะสมสักหน่อยนึง พวกทิวทัศน์ที่เราเก็บมานะครับ ตาม map ต่างๆเนี่ย มันก็จะสามารถใช้เอามาแลกตรงนี้ได้นะ มันจะจำกัดการซื้อเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 4 ครั้ง 5 ครั้งอะไรพวกนี้แหละครับ เราก็แลกให้มันครบทั้งหมดเลย ถ้าใครที่เป็นคนเก็บครบอยู่แล้วเนี่ยก็จะแลกได้หมดทุกชิ้นแล้วครับ ตรงนี้เนี่ยใครที่ว่างๆอยู่ก็แวะมาแลกด้วยแล้วกันนะครับ มันจะประหยัดในส่วนของของที่เราต้องการหามากขึ้น อย่างเช่นมันจะให้พวกบัตร XP แล้วก็พวกกล่องเลือกรางวัลต่อสู้ระดับ 4-6 อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้แลกเลยเนี่ย แล้วไปลงคำขอเยอะๆนะครับ สิ่งที่มันจะแย่ที่สุดก็คือเรื่องของตัว Intel ของเราเนี่ยก็จะหมดลงนะครับ สมมุติของผมเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับ ถ้าผมลงรัวๆเลยไปเรื่อยๆเลยเนี่ยมันก็จะเริ่มหมดทีละนิดทีละนิดแล้วครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะใช้ได้สูงสุดเนี่ยถึงแค่ 240 นะครับ ถ้าใครที่ไม่มีงบหรือว่าจะไปซื้อ Intel แลกเนี่ยที่ใช้ในส่วนของตัวเพชรในการเปิดกาชาแลกเนี่ยผมมองว่ายังไงก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้แลกของในร้านค้าต่างๆนะครับก็แนะนำให้มาแลกด้วยนะเนี่ยพวกเศษเหรียญอะไรพวกนี้หรือว่าจะเป็นพวกภาพหมีช่างกล้องก็ได้นะครับเนี่ยเอามาแลกในร้านค้าให้หมดเลยร้านสะสมเนี่ยจะอยู่ตามเมืองทั่วไปนะครับพยายามหาดูแล้วกันนะหรืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือทางฝั่งของการส่งประจำการนะมันก็จะช่วยประหยัดในส่วนของ Intel ไปได้เยอะนะครับเวลาเรากดรับของรางวัลแต่ละอย่างนะครับเห็นไหมมันก็จะแจกพวกตัว memory มาให้ด้วยนะตรงนี้เนี่ยถ้าใครที่ว่างๆอยู่เนี่ยมาทำด้วยนะครับโอกาสที่มันออก memory ทองเนี่ยก็มีสูงเหมือนกันหรือใครที่มีพวกการ์ดซ้ำระดับ R เยอะๆเนี่ยอย่าลืมมาแลกทางฝั่งของ memory ด้วยนะครับมันก็จะได้ในส่วนของตัวโทเค็นอาวุธตรงนี้นะครับผมแล้วเราเนี่ยก็จะเอาตัวโทเค็นตรงนั้นน่ะไปแลกซื้อในร้านค้าได้นะครับนี่เลยเราสามารถแลกซื้อได้เห็นไหมตัวทัตสึมากิเนี่ยก็จะแลกได้ทั้งหมดเนี่ย60นะครับแต่ว่ามันใช้เยอะเหมือนกันนะแต่ตรงนี้เนี่ยไอ้โทเค็นพิเศษนะครับมันต้องย่อยระดับ SSR ขึ้นไปผมก็กังวลอยู่ว่ามันจะได้เยอะมากน้อยแค่ไหนเพราะยังไม่เคยย่อยเลยถ้าใครที่ย่อยแล้วเนี่ยก็แนะนำได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตั๋วกาชาเนี่ยให้เราแลกได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ3ชิ้นด้วยกันแต่ว่ามันจะเป็นในส่วนของรายเดือนนะถ้าใครที่มีตรงชิปตรงนี้เยอะก็แนะนำว่าให้มาแลกทยอยเอาออกไปด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เปิดกาชารัวๆแล้วดวงเกลือไม่ค่อยออกตัวละครนะครับก็อย่าลืมมาแลกตรงนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ